ตัวนี้จะเป็น Dunlopillo นะครับผมรุ่น Nottingham นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น Nottingham ที่เป็นโฉมใหม่แล้วนะ จะเป็นการลบ pain point ของ Nottingham ทั้งหมด 2-3 รุ่นที่ผ่านมา ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดแล้วก็จะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วด้วยครับผมตัวนี้จะเป็น texture ของตัวยางพาราเนี่ยฐานล่างจะใช้เทคโนโลยีเป็น Perfect Core แล้วนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวยางพาราเนี่ยเทคโนโลยีเดียวกันกับ Omazz ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Tara Silver Latex เนี่ยตัวนี้เสริมมาให้ 2 ชั้นนะครับผมจะมีในส่วนของตัว texture ที่เป็นเขาเรียกว่า Snow Gel Viscotec Topper ครับผมเสริมมาให้ 2 ชั้นเลยนะครับผม
ถ้าวันนี้เนี่ยเราเอายางชนยาง เราสปริงชนสปริง
ครับ
ถ้าต้องการเป็นในส่วนของตัว Nottingham ตัวนี้ X บอกไปแล้ว
ครับผม
มันดีกว่าตัวยางพาราในบ้านเราแบบเดิมตรงไหนครับ
หนึ่งในเรื่องของน้ำหนักครับผมสองในเรื่องของตัว feeling ที่แบบเวลาเรานั่งลงไปแรงๆอย่างเงี้ยเหมือนที่เราพูดถึง Omazz เลยว่าไม่เจอ based on ไตๆแข็งๆข้างล่างในทางกลับกันเนี่ย Omazz อ่ะพี่ต้องจ่าย 60,000 70,000 ถูกไหมครับแต่อย่างที่พี่ธันวาบอกครับตัวนี้ก็จ่ายไม่ถึง 40,000 นะตอนนี้
อันนี้ Nottingham เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าทำโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ประมาณ 43,900 บาท
ใช่ครับผม
แต่ซื้อจริงๆเนี่ยพี่ครับ ตัวนี้เนี่ยไม่เกิน 40,000 นะ ผมบอกก่อนอยู่
ใช่ครับ
30,000 กว่าบาท